สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคะใครอยากมีผมสวยเงางามบ้างคะผมลื่นผมไม่พันกันแน่นอนเลยค่ะว่าเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับสาวๆแล้วเนาะและปัญหาเส้นผมต่างๆจะไม่ตามมาอย่างแน่นอนใครบ้างที่ยังเสียเงินแพงๆไปกับร้านทำผมบ้างคะวันนี้ปุ๋ยมีเคล็ดลับดีๆผมสวยเงางามได้ง่าย1นาทีด้วยมือของเราเองและนี่แหละค่ะผลิตภัณฑ์ตัวช่วยดีของปุ๋ยนะคะแบรนด์ลาโคนิค One Minute Miracle Hair Treatment ตัวนี้เลยจำหน้าตาของนางไว้ให้ดีๆและทำไมปุ๋ยถึงมาพูดถึงตัวนี้ทำไมถึงมาแนะนำเพราะว่าตัวนี้ปุ๋ยชอบในเรื่องของความสะดวกสบายใน1กล่องแบบนี้เขาบรรจุทั้งหมด15ซองและใน1ซองขอบอกเลยว่าใช้คุ้มมากๆใช้แค่1นาทีผมสวยผมลื่นผมนุ่มผมไม่พันกันแน่นอนทำให้ผมของเรากลับมาแข็งแรงขึ้นแล้วแน่นอนเลยค่ะว่าไม่ต้องง้อร้านทำผมแพงๆเลยใครที่ดูคลิปนี้อยู่เอาเป็นว่าไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานของเจ้าตัวนี้กันเลยค่ะ
เคล็ดลับผมสวยของปุ๋ยก็อยู่ที่ตัวนี้แหละค่ะ วิธีการใช้งานเริ่มแรกก็ต้องสระผมก่อนนะคะแล้วก็ตามมาด้วยเคราตินตัวนี้เลย จะเข้าไปช่วยทำให้ผมแข็งแรงป้องกันผมเสียนั่นเองค่ะจากการโดนความร้อน และสารสกัดของเขาก็จะมีน้ำมันดอกทานตะวัน สารสกัดจากไหม argan oil และยังมีวิตามินอื่นๆอีกมากมายในน้ำมันมะกอกถึง 3 เท่าเลยค่ะ และมีน้ำมันรำข้าวน้ำมันมะพร้าวที่จะเข้าไปช่วยบำรุงหนังศีรษะทำให้เส้นผมของเรามีสุขภาพที่ดีลดปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมที่แห้งเสียและแตกปลายได้อีกด้วยนะคะ ใครที่อยากมีผมสวยๆนะคะ ป้องกันเส้นผมจากแสง UV ก็ต้องเจ้าตัวนี้เลยค่ะ
และนี่แหละค่ะเคล็ดลับดีๆของปุ๋ยนะคะในการดูแลเส้นผมของเราใครที่ชอบหนีบชอบไดร์ชอบยืดชอบดัดชอบโดนความร้อนโดนสารเคมีบ่อยๆตัวนี้แหละค่ะที่จะเข้าไปช่วยทำให้เส้นผมของเราแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็ลดการหลุดร่วงลดปัญหาเส้นผมแตกปลายอีกด้วยและขอกระซิบเลยว่าตอนนี้เนี่ยเขาเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะเพียงแค่เปิดบิล3กล่องเท่านั้นเองและสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อกับเขาได้เลยเนาะเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะปุ๋ยต้องขอฝากไว้ด้วยกับเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะเอาเป็นว่าโอกาสหน้าถ้าเกิดว่ามีเคล็ดลับอะไรดีๆอีกเดี๋ยวเราได้กลับมาเจอกันใหม่อีกแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ